มื้อนี้แดดร้อน ก็เลยมานอนเล่นอยู่ฮ่ม นอนเปลเนาะ อยู่ใต้ร่มไม้ ต้นต้อง ต้นข้าวเม่า ต้นมะพร้าว นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ เป็นจั่งใดแน่น้อเพื่อนๆ เอ้ย ฮ้อนบ่น้อทางพุ้น สงสัยสิลมหนาวเข้ามาแล้วล่ะค่ะ กำลังลม เป็นลมวีวีเนาะ คือสิเบิดแล้วล่ะฝนบาดนี้ รึจั่งใด แต่ว่ามันก็อากาศฮ้อนฮ้อน พุ้นน่ะ คันเมื่อยหมากพร้าวน้ำหอมอยู่ข้างหลังจ้ะ <laughs> ข้างหลัง ข้างบนนี่ก็มีต้นมะม่วง มีแต่ฮ่มล่ะค่ะอยู่นี่ ฮ่มพอได้เซา ได้พักได้เซาอยู่ คันเข้าไปในเฮือนจั่งซี้ก็เปิดพัดลมเนาะ ก็บ่ค่อยมักปานใดพัดลมน่ะ อยู่จั่งซี้ ไคอยู่ อยู่ตามธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติดีที่สุด คนเฮาซุมื้อนี้ บ่มักพัดลม บ่มักแอร์ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ นอนเล่นอยู่เปลนี่ล่ะ <laughs> นอนเล่นอยู่นำฮ่มนำเงาไปซั้นล่ะ มันบ่ทันเบิดฝนคัก มันก็เลยบ่ทันแปน <laughs> จักหน่อย แปนลิ้นแล้วนำหมู่นี่ บ่มีใบหญ้าใบหยังดอก ฮ่มดี บรรยากาศดี เฮาก็ได้รับออกซิเจนนำใบไม้เนาะ หันใจก็ปลอดโปร่ง หันใจได้เต็มปอดเนาะ บ่มีมลพิษอิหยัง อยู่กับธรรมชาตินี่ ดี มักอยู่จั่งซี้ บ่มักเข้าไปในเมือง <laughs> เข้าไปในเมืองนี่ บ่ลงฮอดรถล่ะ <laughs> ก็บ่มักปานใด แต่ว่าก็ต้องได้ไปเรื่อย ไปนี่ละ คันลาวเข้าบ้านมานี่ก็ไปละบัดนี้ <laughs> ชวนเฮาไปนำ ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ไปนอนอยู่เบาะข้างหลัง <laughs> ขายของลาวก็ขายเองลาว พ่อใหญ่น่ะ บ่ได้ให้เฮายากดอก เฮาก็ไปเป็นหมู่ ไปนอนอยู่เบาะข้างหลังซื่อๆ ดอก ไปก็ได้ แต่ว่าหั้งบ่มักขี่รถ บัดนี้ แฮ่งได้ไปดู๋ บ่มักน่ะ <laughs> ได้เที่ยวไปอยู่บ่เซาหั่นล่ะ ไปเป็นหมู่ลาว จักหน่อยนี่แฮ่งสิคักล่ะ หลานชายเพิ่นไปทหารนี่ ได้ไปตะล่อนตะล่อนซะใดบุ คันบ่ไปก็บ่มีหมู่ พอมีหมู่ปากหมู่เว้า จ้ะ เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง